สวัสดีครับผมพบกับผมหยองมาครับอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้หยองก็จะมา อัปเดตน้องม่วงเพิ่มนะครับก็หลังจากที่ออกทริปไปแล้วหนึ่งทริปนะครับผมก็คือกลับบ้านครับสมุทรปราการบุรีรัมย์นะครับผมก็ได้รีวิวน้องม่วงไปแล้ว ก็คืออาการที่ผมบอกว่าที่มันเดินเบาดับอยู่เนี่ย ก็เจอสาเหตุแล้วครับก็คือ มันเป็นอาการน้ำมันบางจริงๆครับผมก็กลับมาปุ๊บก็ลอง เอาไอตัว อี ซี ยู Connect นะผมเช็คนะครับผมก็อาการน้ำมันบางนะครับผมก็ เดี๋ยวจะเปลี่ยนหัวฉีดใหม่นะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมลองใส่หัวฉีดของ พี อาร์ นะผมร้าน ดี ดี ซี Shop นะผม ก็คือลองใส่หัวฉีดของพี่เขาก็เป็นหัวฉีดต่อใหญ่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าซีซี มันก็วิ่งมาดีกว่าเดิมหน่อยครับก็คือแบบรู้รู้รู้สึกได้เลยว่ารถวิ่งดีกว่าเดิมแล้วก็อาการอึกกักนี่ก็หายแล้ว แต่มันยังเดินเบาไม่อยู่เพราะว่ามันยังบางเกินครับตอนนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าก็ยังบางเกินนะครับผม ขนาดลูกเดิมในไซส์เนี่ยแต่ว่ามันน่าจะบางเพราะว่า ท่อ ท่อโล่งเกินไปนะครับผมท่อเพราะว่าท่อมัน ก็คืออย่างรูดูรูดิรูเบลเลอร์เลยอาจจะเป็นเพราะท่อโล่งด้วยแล้วก็ รถดูดสดด้วยครับผมมันก็เลยทำให้น้ำมันบาง เกินประมาณนี้ครับผม ก็ตอนนี้ก็อุ่นใจแล้วแต่เหลือแค่ผมจะลองขยับหัวฉีดเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบซีซีนะครับผม แล้วก็จะเอารถไปจูนกับพี่เขาฟางนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะว่าทำอะไรเพิ่มไปบ้างนะผมก็มีทำขายึดไฟมินิสปอตไลท์ใหม่นะครับผมก็คือทีแรกครั้งแรกเลย ผมก็ยึดกับตะกร้าหน้านะครับยึดกับตะกร้าหน้าแล้วทีเนี้ยผมก็ต้องใช้สายรัด รัดตะกร้าไว้เพื่อไม่ให้ตะกร้ามันกระเด้งแต่ว่าพอ ใส่ของหนักๆหน้าตะกร้าไปปุ๊บตะกร้ามันก็มันก็กระเด้งอยู่ดีครับผมมันจะกระเด้งดึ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 งนี้เลย อ่ามันจะกระเด้งเงี้ยแล้วมันทำให้ไฟหน้ากระเด้งด้วยครับผมไฟมินิสปอตไลท์น่ะผมก็เลยทำขายึดใหม่ผมว่าจะทำตั้งนานแล้วแต่ผมก็ไม่ได้ทำสักทีเนี่ยผมก็เลยได้ทำจริงๆจังๆละ ก็แข็งแรงกันไปครับไฟจะได้ไม่กระเด้งด้วยนะผม แล้วก็ใส่การ์ดแฮนด์ ใส่ชิวหน้าผม ขาชิวหน้าก็ทีแรกผมส่งไปให้ลงกลึงพี่โตยนะครับ กะจะให้เขาทำเกลียวให้มันเข้าลึกกว่านี้หน่อยครับผมทีแรกขาตัว L มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะมันจะเป็นแบบ เกลียวมาประมาณนี้ใช่ไหมครับผมแล้วก็มันจะเป็นแบบไม่มีเกลียวตรงไปอีกประมาณประมาณหนึ่งนิ้วเลยแหละเออประมาณนิ้วครึ่งเลยแล้วแล้วมันก็จะงอขึ้นเงี้ยผมก็เลย อ่าพี่โตบอกว่ามันเข้าจับหัวจับเครื่องกลึงไม่ได้เพราะว่ามันเป็น ขาตัว L เงี้ยมันไม่มีขาจับ ก็เลยตัดสินใจให้แก เชื่อม ตัดตัดแล้วเชื่อมหัวน็อตใหม่มันก็เลยจะดูไม่สวยเลยครับทีนี้เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราค่อยมาปัดเงาเอานะครับผม มันก็เลยอาจจะดูขี้เหร่หน่อยนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวเราติดสติกเกอร์อะไรไปมันก็มองไม่เห็นนะครับ ก็ประมาณนี้ผมแต่แต่ตอนที่เขาเชื่อมมานี่ก็คือ เชื่อมมาเก้าสิบองศาอย่างนี้เลยแล้วทีเนี้ยมันใส่ไม่ได้ผมก็เลยมาดัดใหม่แล้วมาดัดช่วงตัว L นี้ใหม่ อ่าแล้ววันนี้ผมจะมา ทำขาบาร์ผม นี่เดี๋ยวคอยมาดูเลยว่า ผมจะทำขาบาร์ออกมายึดในลักษณะแบบไหนนะทีแรกถ้าจะทำยึดกับกระจกอีกเกลียวมันไม่ได้แล้วผมเกลียวมันเหลือสั้นมากแล้วเพราะว่าใส่ ใส่กาดแฮนด์ไปใส่ขาชิวไปขาชิวมันก็หนานะ ขาชิวนี่หนาประมาณสี่มิลห้ามิลได้เลยนะ มันก็เลยทำให้เกลียวเหลือน้อยแล้ว ผมก็เลยจะหาวิธียึดบาร์แบบใหม่ทำขาบาร์แบบใหม่ยังไงเดี๋ยวเพื่อนๆคอยรับชมเลยว่าผมจะทำออกมาในลักษณะไหนครับผมโอเคเราไปเริ่มงานของวันนี้กันเลย อุปกรณ์หลักๆที่ใช้นะครับผมก็มีเหล็กแผ่นนะครับผมผมจะมาทำเอาเหล็กแผ่นหนาสามมิลนะครับ มาทำเป็นขาจับ นี่ จับไอตัวที่เราจะทำบาร์ไว้ยึดที่ชาร์จโทรศัพท์แล้วก็ ที่จับโทรศัพท์นะผม ส่วนเครื่องมือหลักๆก็ใช้กับเป็นตู้เชื่อมนะผมที่ว่ามีระบบเชื่อม M เอ่อระบบเชื่อมมิกก็คือ เชื่อมด้วยลวดเชื่อมเส้นเล็กๆนะผมที่มีฝักคอในตัวนะมันไม่ต้องใช้แก๊ส ซี โอ ทู นะ แล้วก็นี่ครับพวกสว่านพวก เอ่อลูกหมูนะครับแล้วก็ ตัวเจียตัวแยงอะไรครับผมเอาไว้ตกแต่งนิดหน่อยครับผมแล้วก็มี แก๊สกระป๋องนะผมเผื่อได้เป่าดัดเหล็กอะไรเงี้ยผมแล้วก็ค้อนอะไรเงี้ยทั่วไปเครื่องมือที่ใช้หลักในการทำนะผมโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มงานกันเลยครับอันดับแรกผมก็จะถอดชิวออกกันนะผม เพื่อที่จะวัด ทำขาบาร์นะผมโอเคเดี๋ยวเราไปถอดชิวกันเลยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้ถ่ายขั้นตอนการทำอะไรให้ดูมากมายนะผมเดี๋ยว คอยดูตอนเสร็จทีเดียวเลยแล้วกันว่าจะออกมาในลักษณะแบบไหนนะครับผม โอเคครับผมหลังจากที่ผมเจาะเหล็กไปแล้วนะครับก็ ทำเหล็กแล้วก็วัดกับขนาด ตัวรถไปแล้วนะครับว่าต้อง ใช้เหล็กยาวประมาณเท่าไหร่องศาการพับประมาณไหนแล้วก็เอาขาไว้ยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีว่าผมจะเอาขาไว้ครับแล้วก็ ตอนนี้ผมก็ตัดเหล็กได้ขนาดแล้วต่อไปผมก็จะ อันนี้อันนี้จะเป็นหูอ่าอันนี้หูข้างซ้ายนะอันนี้ข้างขวา แล้วผมก็จะเชื่อมอย่างนี้นี่ ผมก็จะเชื่อมอย่างนี้ครับผม แล้วต่อไปผมก็จะเหลือ ผมยังผมยังไม่ได้ตัดตัวบาร์แล้วก็ยังไม่ยังไม่ได้เชื่อมทำรูน็อตเลยนะผมเดี๋ยวเราค่อยมา ทำอีกทีนึงครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอเชื่อมตรงนี้ก่อนแล้วก็ ขอเชื่อมขาก่อนนะครับผมแล้วเราก็จะค่อยไปวัดบาร์อีกทีว่าต้องตัดกี่เซนนะครับผม โอเคครับผม โอเคครับผม ตอนนี้บาร์ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับผมก็เหลือ เอ่อปัดให้มันเงานะผมว่ามันจะพอเงาแล้วก็สนิมจะ ไม่ขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวลองดูนะเดี๋ยวผมจะลองใช้ไข่ปลาวาฬกับฟีนอนดูนะเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องพวกเหล็กเท่าไหร่ครับว่า มันต้องใช้อะไรยังไงเพราะว่าถ้าเอาไปชุบคงไม่ทันแน่ๆหรือไม่ก็ หาโรงชุบที่ไหนที่ว่าเขาทำให้เร็วๆเลยอันนี้ผมไม่มั่นใจนะผมเดี๋ยวผมลองลองลองปัดดูก่อนดีกว่า อันนี้ก็เป็นสแตนเลสบางครับผมสแตนเลสหนาสักประมาณหนึ่ง หนึ่งจุดสองมิลประมาณเนี้ย มาเชื่อมแปะกับไอเหล็กตัวนี้ไอเหล็กธรรมดาหนาสามมิล ก็รอยเชื่อมอาจจะไม่สวยครับผมเพราะว่ามันเป็นเหล็กบางมันอ่าจะเชื่อมยากหน่อยนึง ผมก็เชื่อมมิกเอานะผม ก็ขาผมก็ทำประมาณนี้เลยนะผมก็ เอายึดกับ อ่า เหล็กขาขาเหล็กที่ว่ายึดกับขาชิวนะครับผมเนี่ยแล้วก็มาต่ออันอีกฝั่งหนึ่งนี่แล้วก็ทำ เดี๋ยวผมให้ดูข้างหน้า อ่า นี่ครับผม ก็คือแปะประกบกันไกลๆไอ้ตรงนี้ แล้วก็ หักเก้าสิบองศาให้มันมาประมาณนี้ผมแล้วผมก็ตัดเฉียงตรงนี้ เพื่อให้มันได้ฉากกับกับข้างหน้าครับผมแล้วผมก็ ทำตัวเนี้ยขาเฉียงๆกันเพื่อที่มันจะ slope slope ไปข้างหลังไม่งั้นถ้าถ้าถ้าไอ้ขาตัวเนี้ยเนี่ยเนี่ยถ้าถ้าไอ้ขาตัวเนี้ย ถ้ามันตรงถ้ามันตรงขึ้นมาเลยมันมันก็จะชนกับคิวนะครับผมผมก็เลยต้องทำเยื้องๆเนี่ยมันก็เข้าทรงกันพอดีเลยพอได้ไหมครับผม ก็ฝีมืองานบ้านๆครับผม ก็ไม่มีตู้เชื่อมอาร์กอนนะผมอันนี้ก็เชื่อมมิกครับผม โอเคครับผมอันนี้ก็เป็นการรีวิวการทำบาร์ของน้องม่วงครับผมส่วน อ่าไอตัวนี้สายผมทำตึงเกินไปเดี๋ยวผมจะทำสายข้างอ่าข้างล่างใหม่ครับผมตัวที่ชาร์จเพื่อที่จะมาจับกับตรงนี้ไอ้กับตรงนี้ แล้วก็จะใส่ไอตัวยึดโทรศัพท์นะครับผม ส่วนพรุ่งนี้ที่ผมจะทำต่อก็มีสปริงสปริงดึงกลับนะครับผมสปริงดึงกลับขาเบรกหลังผมยังไม่ได้ทำนะพอดีรีบกลับบ้านกันแล้วก็ใส่ไฟ อ่าสต็อปเบรกหลังก็ยังไม่ได้ใส่นะผมทำที่ยึดไปแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยมาลุยต่อนะครับผม โอเค อันนี้ก็เป็นการอัปเดตน้องม่วงเพิ่มนะครับผม จนกว่า จะได้ออกทริปผมก็น่าจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ